สวัสดีครับพี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ขนส่งจตุจักรนะครับ ถึงเวลาที่จะ เอาป้ายทะเบียนป้ายแดง คืนให้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะ ได้ป้ายสีขาวมาใส่แทนนะครับ ตอนที่ไปซื้อรถ ที่โชว์รูมใช่ไหมไปออกรถมาเขาใส่ป้ายแดงให้ เพื่อนๆคงมีโชคลาภกันเยอะแยะเลยใช่ไหม รอบนี้จัดให้อีกทีหนึ่งฮะ มาลุ้นดูว่าป้ายสีขาวเป็นเลขอะไรครับ ก่อนจะไปเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายทะเบียนสีขาวแล้วก็ แวะเข้ามาดูสักหน่อยมันจะเป็นอะไร อ๋อ พอได้ซื้อแล้วก็จัดไป
มันต้องมีใบที่สองใบที่สามนะ
เดี๋ยวเข้าไป ดำเนินการด้านเอกสารสักแป๊บหนึ่งฮะ พอดีไม่ได้ให้เซลล์เขามาจัดการให้นะครับเรื่องทะเบียนพอดีมาเลือกเลขเอง ก็เลยต้อง ยุ่งยากแบบนี้แหละครับไป มาครับถึงเวลาจ่ายตังค์ กับเลขทะเบียนสวยๆนะครับ
ไม่เสียตังค์ไม่ใช่เรา
เพื่อนๆจะได้ลุ้นว่างวดนี้จะซื้ออะไร
สามตัวตรงนะครับงวดนี้
นี่ของแท้นะครับ
เรียบร้อยนะคะ
เนี่ยเจนุสสแกนจ่ายเรียบร้อย
จ้า
ไปครับทีนี้ กลับบ้านแบบ
ไป
กระเป๋าเบาหวิว
ตัดป้ายแดง
<laughs> ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะซื้อเลขสวยๆนะครับเนี่ยติดต่อหาน้องสองคนนี้ได้เลยนะครับ
ได้ครับฝากทางคอนแทคไว้
มาครับ ขอบคุณมากที่ให้บริการวันนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวทะเบียนนี้จะวิ่งออกไปต่างประเทศเลยนะฮะไปเที่ยวประเทศลาวเวียงจันทร์พม่าเวียดนามนะครับไป สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับเดี๋ยวน้องก็จะเอาป้ายทะเบียนมาใส่ให้ที่บ้านนะครับพอดีสั่งตีใหม่นะครับไป
ดีครับ
นี่เลขตัวเดิม เดี๋ยวเพื่อนๆไปซื้อนะครับ คงพอแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ
ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
จ้า บ๊ายบายกลับบ้านแล้วครับไปรับเด็กอีกเย็นเลย ครับผมสบายใจละได้เสียตังค์นะครับ ถ้าไม่ได้เสียตังค์ก็ไม่สบายใจ เจอกันที่คลิปหน้าครับผมสวัสดี